ดี เจ ไอ ใช่ไหมอาจารย์ กล้อง ดี เจ ไอ ใช่ไหมฮะ
ตัวเนี้ย
ครับ
Action ห้าครับ ดี เจ ไอ
อ๋อใช่ Action ห้ายี่ห้อเหมือนกันยี่ห้อเดียวกัน
ตัวนี้แพงกว่า
แต่มันมันคนละรุ่นมันคนละแบบมันมันใช้คนละแนว
ครับรุ่นรุ่นนี้แพงกว่า <laughs> ตัวนี้สองหมื่นกว่าตัวนั้น
อันนี้มันกันนงกันน้ำ <laughs> ถึงจะมุดน้ำ แต่มันมันมันให้ภาพไม่เหมือนกันนะ
ครับตัวนั้น
มันจะไม่ให้ภาพไม่เหมือนกัน
ตัวนี้จะละเอียดกว่าครับตัวเนี้ย เพราะว่าราคามันจะโอ้ยโทษครับราคามันจะแพงกว่า
แต่ถ้าถ้ามันเหมือนกันมันคงไม่ทำมาคนละแบบหรอกแบบถึกๆหน่อย
ครับ
ถึกอันนี้ไม่ได้หรอกอันนี้หักก็จบเลย
เพราะมันย้อนแสงไหม
โอ้นี่หลวงพี่อีริก ที่แกอยู่ประเทศสหรัฐ เพิ่งมองเห็นท่านเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ครับ
มันย้อนแสงโอเคได้อย่างเงี้ย
หลวงพี่อีริกครับเนี่ย
ได้ได้อย่างเงี้ย
องค์เนี้ย แกอยู่สหรัฐอเมริกานะครับองค์เนี้ย แกหน้าตาดีมากเลยครับแต่ว่า
สาธุ อีกภาพหนึ่งนะ
เนี่ย
สาธุสาธุโอเคสาธุ
<laughs> เอ่อนี่ครับท่าน หลังจากที่เราเดินปีนเขาขึ้นมาอย่างแบบเออเหงื่อแตกเหงื่อแตน เออครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเอ่อถึงยอดเขากันแล้วฮะเนี่ยฮะแล้วก็เป็นภาพที่สุดประทับใจก็นี่คือเอ่อกังหันลมครับนู่นครับ เรียงแถว เป็นทิวเป็นแถวเลยครับนะ เอ่อ กี่เครื่องไม่รู้ครับแต่ว่าตรงเนี้ยชัดสุดแล้วครับเอ่อเพราะว่าตั้งแต่ผมเอ่อ เดินมาตลอดทางเท่าที่มองเห็นก็ มีตรงนี้ครับที่มองเห็นชัดที่สุดใกล้ที่สุดครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยครับที่มองเห็นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเครื่องครับตรงเนี้ยแต่ว่า จริงๆแล้วน่ะมันจะยาว เป็น สุดลูกหูลูกตาเลยครับกับเทือกเขาลูกนี้ เนี่ยบรรยากาศ ก็ประมาณเนี้ย ก็ อันนี้เป็นเขตของสีคิ้วแล้วนะฮะอัน เป็นเขตของอำเภอสีคิ้วแล้วก็เราก็จะพักกันที่สีคิ้วนี่แหละคืนนี้ก็พรุ่งนี้ก็เห็นว่ายังอยู่ที่โคราชอยู่เหมือนเดิม ก็เลยตอนนี้เราขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วก็ พอได้เห็นภาพที่มันประทับใจผมก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปให้ท่าน ทุกท่าน ได้รับชมกัน ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับ
ทางหินแดงหิน ขี่ลายได้เป็นทางเข้า ทางเรียบแต่ ยางบนหินคุกนะ
วอนบางๆกลางลมหนาว ทางยาวสุดสาย
ปลูกมันคนขาย หัวใหญ่เลย
ฟังเลย ตาหล่นที่โคราช
สี่สิบกว่าปี ไม่มีอะไรเหลือ
กังหันลม
ต้นนั้นก็บุญกัน
ที่นอนครับใครอยากได้ที่นอนครับ
เออสัญญาทนลมยางคือเออศูนย์สองเก้า เออศูนย์สารเออชื่อชื่อป้องกัน งาน ไอ้ตัว ตัวตัวตัวบินตัวตัวบินอินเดียนี่จักที่นั่ง
สายการบิน เอ ไอ
ฮะ
นั่งปีกรถนั่ง รถขับเป็น หนึ่งสอง
อ๋อ เอ ไอ ดอท คอม
เฮ้ยหลังเข้าแล้วกูจวดเหรอ โอ้ยดมหนึ่งโลกับ
เออครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านกันแล้วนะฮะ น่าจะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางกันแล้ว โน่นฮะ <coughs> ได้ยินเสียง อาจารย์ธีรวัตรท่านพูดออกอโลอยู่นู่นนะ น่าจะ เหลือระยะทางที่ ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ก็น่าจะ อย่างไกลที่สุดก็น่าจะหนึ่งกิโลเมตร น่าจะประมาณนั้นนะฮะ นี่ฮะ <coughs> หลังจากที่เราปีนเขาสี่คิ้วขึ้นมา ก็มาถึงหมู่บ้านกันแล้ว ระยะทางสิบ เอ็ดกิโลเมตร ก็ แดดก็ร้อนอยู่ครับแถวนี้เป็นป่าอ้อยทั้งหมดเลยนะ ตลอดเส้นทางที่เราเดินมา ก็ เออ เนี่ยบรรยากาศ ก็แถวนี้ทำป่าอ้อยกันครับ เนี่ยฮะ ก็หมู่บ้านเขาก็อันนี้ผมเพิ่งจะก้าวเข้ามาหมู่บ้านเมื่อตะกี้นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ ใหญ่หรือเล็กน้อยแค่ไหนยังไม่รู้ครับ เนี่ย ก็ เนี่ย บรรยากาศก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกันต่อกันครับ
มุกซอจึง มุกเซซอเชียงหน้าบน ตับขายปันเฮียแน่นอน
มีกี่พวกไกลแล้วครับ
เจ้าที่เรียนดับเจีย
กล้องนี้จับบัตร กล้องนี้จับบัตรลงตา
ได้เลยพี่นี่นะ
เออจับบัตร
หมื่นสามครับตัวนี้
ผมมือซ้ำบอกโอ้
ครับ
โอ้ค่อยคุยกันทีหลังอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้มันลงราคาแล้วครับ อันน่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง
ไม่มันสวย
ครับอัน
มันสวย
แต่ว่าถ้าว่าไอ Action สี่มันอยู่ที่หกพันนะ มันลงมาแล้วแต่ว่าตัวนี้มัน Action ห้าไง แต่ว่ามันออกมาใหม่ Action หก อัน ใหม่นี่แหละเมื่อไปไหวตัวนี้มันก็น่าจะลงมาอยู่ที่ประมาณหมื่นนึง
เกิดเกิดตอนน็อกก็ต้องตอนน็อก
เจ๊เท เจ๊เทโยโบโยโบ
บ้านบ้านบ้านเฮ้ย
นะตบตบบนมาเบียร์เป็นแน่นะ
เจริญพร
อันนี้มันยกที่คนเลยคนกัน
เอออีอีอีทางกระดานไปแค่นะถ้าอีเดียวเที่ยวเจอที่ ยังไงเนาะ ไอ อดีตไอ ไอไอไอวัดนะไอนะ
ยก
เออ แต่แต่มายายามาโชนวัด เออนกดิ ยกปุ่นเปิ้ลรับเปิ้ล จะพาเรา ลูกไปลูกดาวแล้วยกยก
อันนี้คือดับนี่นะตรงไหนน้ำไฟบ้านไม่รวย
ไฟโป๊ะเซ่โป๊ะ ด้วยนะครับ
อันนี้เขาจะไม่รวยออกเลย
เออเราเอาไปตามตลอด
คือมีมีนะไม่รวยมีนะไม่รวยมีนะไม่รวยเลย
เฮ้ยอันนี้จะพา วัดเป็นทางนี้ โอเคนะ
เราเวลา นี่มันก็เลยจับสมุดเลย
<laughs>
โอ้โห
พลังงาน ต้องมาใช้นะครับพอหมดฤทธิ์หมดฤทธิ์เอาฤทธิ์ก็จะเมื่อยเหนื่อยง่วง ส่งหมดฤทธิ์แล้วจะเมื่อยเหนื่อยง่วง ถ้าเป็นไปได้ก็ฉันอย่างอื่นทานด้านในเลยครับเชิญชมด้านในเลย
เอ่อครับ ในที่สุดเอ่อผมก็ มาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะครับ
อนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุกรูปทุกท่าน
เนี่ยฮะ ที่นี่คือ
มาด้วยความอดทนด้วยความภาคเพียร
เอ่อ วัด สง่าวนาราม เอ่อตำบล
เจริญสติเดินจงกรมยาว
หนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ
เจริญสติก็เพื่อมาควบคุม
เนี่ยบรรยากาศ <coughs> เอ่อของที่เนี่ย
กิเลส
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ
อาสวะทั้งหลายความโลภความโกรธความหลง
เอ่อสี่โมงกว่าๆแล้วมั้งครับ ประมาณน่าจะสิบโมงกว่าๆ
สติเอามาใช้ในการตัด
ก็เดินทางมาถึงกันแล้วครับ หลังจากที่ข้ามเขา สีคิ้วกันมา
อุปทานตัณหาความยึดมั่นถือมั่น
ก็ บรรยากาศข้างทางสวยงามมากเลยครับ
ยึดมั่นถือมั่นยึดเขาถือเรา
แต่ บรรยากาศของวัดที่นี่ก็ เท่าที่มองมองเห็นก็
แต่ยึดแต่จะยึดมั่นยึดแต่พอได้อาศัยยึดแล้วก็วาง
บ้านๆเหมือนบ้านเรา ไม่ใหญ่โตและไม่เล็กเท่าไหร่
วางแล้วก็ยึดยึดแล้วก็วาง
อยู่ในระดับปานกลาง
ถ้าวางได้ทั้งหมดก็ดี
เนี่ย ครับ
เหนื่อยก็ให้พักนะครับเหนื่อยให้พักหนักก็ให้วาง
ก็ เดี๋ยวผมคงต้องไปหา ที่พักกันก่อน คง
ว่างก็เที่ยวก็เที่ยวกันแต่เช้าจนบัดนี้
ขอจบคลิปกัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ชมป่าชมไม้ชมเขาตาดูหูฟังชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างกายสัมผัสกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง
สวัสดีครับ
ตัณหามันก็เกิดจะเกิดตรงนี้แหละตรงรอยต่อนี่แหละ ลงรอยต่อตาตากับรูปนี่แหละกายกับ สิ่งภายนอก แล้วก็ปรุงแต่งนึกคิด เห็นก็ให้มันจบที่เห็นได้ยินก็ให้มันจบที่ได้ยินมารยาทในสังคมคณะปฏิบัติกฎหมายก็ต้องปฏิบัติศีลธรรมก็ต้องปฏิบัติ
เนี่ย หลวงพี่หลวงพี่องค์นี้ตัวเล็กมากเลยครับ ครับเดี๋ยวเราเดินดู บรรยากาศกัน เดี๋ยวหาที่พักกันครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวเรา <coughs> เดินชมบรรยากาศของวัดไปด้วยกันเลยครับ
พี่น้องชาวสง่าพัฒนานำข้าวปลาอาหารมาแล้วก็จัดตั้งวางโต๊ะได้เลย
เจริญพร
โต๊ะอาหารที่ตั้งไว้ตรง
นี่เป็น
ลานวัด
ลานธรรม
หัวแถวก็จะมีข้าวสุกข้าวสวย
ตรงนี้เป็นลานธรรมครับ
มีอาหารบางคาวกับแกง
ถ้าลานธรรมอยู่ตรงนี้
กับแกงของหวานขนมนมเนย
ถ้าลานธรรมอยู่ตรงนี้
ผลไม้
คงต้องไป
ผัก
ฝั่งเนี้ย
ขนมน้ำดื่ม
เนี่ย
จะวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย
คงต้องไปฝั่งนี้ก่อน
อะไรที่
ตรงนี้เป็นลานธรรมนะตรงนี้
ได้
เนี่ย ลานธรรมถ้าลานธรรมอยู่นี้ เราก็ เอ่อเดี๋ยว ไปทางนี้กันครับ ครับเดี๋ยว คงต้อง ขอ จบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อุตส่าห์กระเถิบมาจะไว้